คลิปนี้นะครับก็จะเป็นวิธีการล้างเครื่อง 20YLR ของเรานะครับ ถ้าเกิดว่าลูกค้าใช้งานมาสักระยะหนึ่งนะครับ กดน้ำออกมาแล้วเจอคราบต่างๆนะ ไม่ต้องตกใจนะครับ ให้เราทำการล้างเครื่องตามคลิปนี้ได้เลย ขั้นตอนแรกนะครับ ถ้าเกิดว่าลูกค้าต่อน้ำแบบไหนอยู่นะครับ ให้เราเอาน้ำออกก่อน เช่นถ้าเกิดว่าเป็นถังนะครับ ก็ให้เอาถังออก ถ้าเป็นเครื่องกรองน้ำก็ให้ถอดสายเครื่องกรองน้ำออกนะครับ โอเค เรามาเริ่มขั้นตอนต่อไปกันเลยครับ หลังจากที่เราเอาอุปกรณ์ต่อน้ำออกจากเครื่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราทำการปิดโหมดต่างๆนะครับของเครื่อง ถ้าเกิดว่าเราเปิด cold water เปิด ice หรือเปิด hot water อยู่นะครับ ให้เราทำการปิดนี่กดไปได้เลย ให้ไฟทุกอย่างดับไปนะครับ หลังจากนั้นให้เรากดน้ำแข็งออกมานะครับนี่ กดให้เขาเอาน้ำแข็งออกมาทั้งหมดเลยนะครับ เมื่อน้ำแข็งออกมาหมดแล้วนะครับ ให้เราระบายน้ำร้อนออกมาต่อนะครับผมนี่กด unlock แล้วกด hot ออกมาได้เลย กดจนเขาหมดเลยนะครับ เมื่อกดน้ำร้อนออกหมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะฝาด้านหลังกันครับ หันมาดูด้านหลังนิดนึงครับ ด้านหลังนี้นะครับก็จะเป็นแผ่นพลาสติกอย่างนี้นะ แล้วมันจะมีน็อตทั้งหมด 6 ตัวนะครับ ให้เราทำการขันน็อตออกนี่ สามารถใช้ไขควงอะไรก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องไฟฟ้านะ แต่เพื่อความสะดวกในการถ่ายทำนะครับ ขออนุญาตใช้ไขควงไฟฟ้า ที่เราก็จะเห็นด้านในอย่างนี้นะครับ นี่เห็นไหมมันจะมีน็อตอีก2ตัวนะครับ เราก็ทำการขันออกเช่นกันครับ โอเค ดึงออกมาครับ มันจะมีสลักอยู่2ตัวนะนี่ เราก็ทำการ ดึงถาดนี้ออกมานะครับ โอเค นี่ แล้วก็ด้านล่างนะครับ ก็จะมีถาดอีก1ตัวครับ เราก็จะได้อะไหล่2ชิ้นนี้ออกมานะครับผม หลังจากที่เราแกะฝาหลังออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะเห็นในสภาพนี้เลยนะ โอเค เดี๋ยวถัดมานะครับ สิ่งที่เราเตรียมก็คือเป็นพวกแปรงหรือเป็นฟองน้ำก็ได้นะครับ แล้วแต่เราถนัดเลยอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูสิ่งที่เราต้องทำความสะอาดด้านบนก่อนนะครับ ก็คืออย่างแรกเลยต้องทำจากด้านบนลงด้านล่างนะครับ นี่ ถังน้ำตรงนี้นะครับ ปกติแล้วมันก็จะมีฝาอย่างนี้อยู่นะครับ ให้เราปลดล็อกเขาออกมานะครับ หมุนไปทางซ้ายแล้วก็ดึงขึ้นมาได้เลย ทีนี้เราก็จะเจอถังน้ำด้านในครับ ทันทีที่เราเห็นถังน้ำด้านในนี้นะครับ ถ้าเกิดว่ามันมีสิ่งสกปรกมากนะครับ เราก็ใช้แปรงขัดได้เลยนะครับ ขัดตามปกติของเรานี่แหละนะครับ นี่ แต่ถ้าเกิดว่าเราเจอคราบตะกันนะครับ พวกหินปูนที่เกิดขึ้นเราใช้ULKA 77นะครับ เหมือนในรูปนี้ได้เลยนะ ละลายน้ำร้อนแล้วก็มาเช็ดได้เลยนะครับอ่ะหลังจากที่เราขัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สามารถใช้น้ำนะครับ เทลงไปเติมลงไปได้อีกนะครับ เพื่อที่จะให้ขัดง่ายมากขึ้นนะครับ โอเค เมื่อสิ่งสกปรกนะครับมันไหลลงไปข้างล่างแล้วนะครับหรือว่ามันยังคาอยู่นะ ตรงนี้นะครับมันจะมี ตัวกรองสิ่งสกปรกนะครับพวกเส้นใยใหญ่ๆอยู่นะครับเราสามารถถอดออกมาได้นะแล้วทำการขัดได้เลยนะครับ บางทีตัวนี้เองก็มีพวก ตะกอนหรือว่าสิ่งสกปรกอยู่นะครับนี่เราเอาไปขัดได้นะโอเค ใส่กลับไปที่เดิมได้เลยครับ ใส่กลับไปที่เดิมนะครับทีนี้เมื่อเราทำความสะอาดจากด้านบนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมเรามาดูตรงด้านนี้นิดนึงครับนี่เห็นไหมในนี้นะครับมันก็จะเป็นในส่วนของถังเก็บน้ำแข็งของเรานั่นเองนี่ไม่รู้ว่าเห็นไหมทำเหมือนเดิมได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าเราเจอสิ่งสกปรกด้านในนี้เราใช้แปรงนะครับขัดทำความสะอาดไปได้เลยนะ คือตรงนี้นะครับเราสามารถเทน้ำลงไปได้นะเดี๋ยวผมลองเทให้ดูเมื่อเราเทน้ำลงไปนะครับน้ำจากที่อยู่ตรงนี้นะครับมันก็จะไหลลงไปด้านล่างอยู่ดี ทีนี้ครับเราก็สามารถใช้แปรงขัดต่อได้เลยนะครับถ้าเกิดว่ามีคราบสิ่งสกปรกใดๆนะใช้แปรงเหล่านี้นะครับขัดไปได้เลย ขัดไปเลยนะครับ เมื่อเราขัดด้านบนเสร็จแล้วนะครับเรามาดูด้านล่างนิดนึงสิ่งสกปรกจากด้านบนทั้งหมดนะครับจะลงมาอยู่ในถังด้านล่างนี้นะ ถังด้านล่างนี้นะครับเหมือนเดิมเลยให้เราใช้แปรงนะครับขัดส่วนอื่นๆไปได้เลยนะครับนี่ขัดไปเลยนะครับ นี่ขัดไปเลย ขัดทุกอย่างไปได้เลยนะครับ เมื่อเราขัดเสร็จแล้วนะครับนี่ ผมให้ดูต่ออีกนิดนึงครับ ทุกอย่างนะครับตั้งแต่บนลงมาข้างล่างนะครับสิ่งสกปรกจะมาคาอยู่ตรงนี้ครับ ลองมาดูใกล้ๆครับ นี่เห็นไหมมันก็จะเป็นคราบอย่างนี้เลยนะครับ นี่พอเป็นคราบอย่างนี้นะครับเราก็จะทำการระบายน้ำออกนะครับโดยการดึงจุกยางด้านล่างของเครื่องครับ และด้านล่างนี้นะครับก็จะมีจุกยาง2อันและสิ่งที่ต้องเตรียมต่อไปนะครับก็คือถังน้ำเรามาดูจุกยางด้านล่างกันนิดนึงครับจุกยางด้านล่างมี2อันนะ อันที่1นะครับก็เป็นถังที่ผมบอกว่าสิ่งสกปรกจะมาคาอยู่ตรงนี้นะครับกับอันที่2ตัวนี้จะเป็นถังเก็บน้ำร้อนนะครับ เมื่อตอนแรกนะครับผมให้ระบายน้ำร้อนออกไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราลองดึงมาอีกทีก็ได้แต่ระวังร้อนนิดนึงนะถ้าเกิดว่าคนที่ลืมระบายนะครับ ก็ระบายลงมาได้เลยแล้วก็อีกอันนึงนะครับให้เราดึงจุกยางออกมาเช่นกันครับ ปึ๊บ แล้วก็รอให้น้ำทั้งระบบนะครับระบายออกเลย และถ้าเกิดว่าลูกค้าสังเกตว่าด้านบนเนี้ยมันก็ยังมีสิ่งสกปรกอยู่นะครับให้เราเทน้ำจากด้านบนเพิ่มมาอีกหน่อยแล้วก็ไล่สิ่งสกปรกออกมานะครับทำจนกว่าจะสะอาดนะครับ โอเค ถ้าเกิดว่าเราทำความสะอาดนะครับแล้วก็ขัดทุกอย่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็อุดจุกยางได้เลยนะครับ เท่านี้นะครับเป็นอันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะประกอบเครื่องกลับกันครับ หลังจากที่เราระบายน้ำและทำความสะอาดเครื่องเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราจะทำการประกอบเครื่องกลับกันนะ เอา part นี้นะครับมาก่อนเลย งัดอย่างนี้นะใส่เข้าไปนะครับผมปึ๊บอย่างนี้เลยปึ๊บหลังจากนั้นนะครับให้เราเอาตัวนี้นะครับมาประกอบต่อเลยนี่หันด้านนี้นะใส่เข้าไปครับตัวนี้อาจจะฟิตนิดนึงนะ แล้วก็ดันไป แล้วเห็นสายตรงนี้ได้ไหมนี่ไหมครับเราก็เสียบกลับเข้าไปได้เลย แล้วผมขอเพิ่มเติมนิดนึงครับถ้าเกิดว่าเจ้าสายตัวนี้นะครับเริ่มมีสิ่งสกปรกนะ ให้ใช้แปรงล้างหลอดนะครับขัดไปได้เลยตอนทำความสะอาดนะแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีก็ไม่เป็นไรครับ หลังจากที่เราใส่ part เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอย่าลืมใส่กิ๊บนะตัวนี้ก็คือกิ๊บนะครับใส่ไปเลย วางไว้ก่อนก็ได้ครับ ปึ๊บทีนี้เราก็ขันน็อตครับผม เริ่มจากตัวไหนก่อนก็ได้นะ ปึ๊บ โอเค หลังจากที่ขันน็อตเข้าเป็นที่เรียบร้อยและใส่กิ๊บเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่เราก็จะทำการใส่ฝานี้กลับนะครับใส่น็อตเหมือนเดิมได้เลย หลังจากที่เราประกอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับและนี่ก็คือวิธีการล้างเครื่อง 20YLR เห็นไหมง่ายนิดเดียวนะครับถ้าติดปัญหาในการใช้งานอะไรสามารถสอบถามแอดมินจาก LINE @ULKA กันได้เลยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับผม